สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในส่วนของตัวช่อง OatReal Channel แล้วนะครับ ก็อย่างที่ คลิปก่อนหน้านี้ก็ mention ไปแล้วว่าคลิปนี้จะมาดูว่า outfit ที่ผมจะใส่ไปเที่ยว New York ทริปครั้งนี้ 2021 เนี่ย เราจะใส่ชุดอะไรไปบ้าง ถ้าเกิดว่าคิ้วกระดกก็ขอโทษด้วยเพราะว่า อย่าหาว่าหน้าแข็งหรือยิ่งนะ ไปฉีดโบท็อกซ์มา ครั้งแรกในรอบ 6 ปีที่ฉีดโบท็อกซ์รู้สึกว่าคิ้วมันจะ ตั้งๆนิดนึง เอาไว้เรามาเข้าเรื่องดีกว่าว่า ปกติเนี่ยถ้าเกิดคนจะไปเที่ยวเนี่ยเขาต้องมีการเซต ว่าแต่ละวันจะแต่งตัวอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยวันแรกเนี่ยก็คิดว่าชุดขึ้นเครื่อง น่าจะเป็นชุดที่ใส่สบายที่สุด คิดว่า น่าจะเป็นกางเกงวอร์มตัวนี้ของ Nike น่าจะสบายที่สุด เพราะว่าขึ้นเครื่องจากซานฟรานซิสโกไป New York น่าจะประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งหรือ let's say ประมาณ 6 ชั่วโมงนี่แหละ อันนี้น่าจะสะดวกสบายที่สุด บวกกับไม่แน่ใจว่าบนเครื่องมันจะหนาวขนาดไหน เพราะว่าที่ New York ตอนนี้น่าจะร้อนแล้วเนอะ น่าจะใส่เสื้อตัวนี้ ขึ้นเครื่อง เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างอ่ะ มันก็น่าโอเค เพราะว่ามันก็สะดวกสบาย ถ้าเกิดใส่คู่กับไอ้ตัว น่าจะใส่ไปกับ กระเป๋าเยอะมาก เพื่อนๆคิดว่าแมทช์ไหม กางเกงหลักๆเลยเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแล้วก็อยากจะรู้ว่าเราอยากจะเน้นอะไรก็ อ่ะสมมุติก็รองเท้าคู่เนี้ยเราอยากจะเน้นรองเท้าใช่ปะเราก็จะพยายามหาเสื้อผ้าที่มันแมทช์กับรองเท้าเราไม่ใส่ทุกอย่างเด่นไปหมดทุกอย่างโอเคอย่างชุดแรกอันนี้น่าจะโอเคแล้วเนอะก็เป็นชุดขึ้นเครื่องแล้วก็ชุดกลับด้วยเพราะว่า <coughs> ไป5วันเกือบ6วันขี้เกียจแบกไปเยอะ ชุดแรกเพื่อนคิดว่าไงน่าจะผ่านแล้วเนอะ จริงๆทำคลิปนี้ก็ไม่รู้ใครเขาอยากจะรู้ใช่ไหมว่าจะแต่งตัวอะไรไปช่างมันเถอะทำคลิปส่วนตัว Public ด้วยการนี้ชุดแรกก็จะเป็นตัวกางเกงวอร์มกับเสื้อตัวมี hoodie ตัวนี้น่าจะใส่ขึ้นเครื่องสะดวก ไปต่อไป ต่อไปไปถึง ประมาณ4 ทุ่มก็น่าจะไม่ค่อยได้ไปไหนแล้ว ก็น่าจะใส่ชุดนอน ชุดนอนนี้ต้องเอาไปแน่นอน เพราะว่า ตัวนี้น่าจะใส่นอนสะดวกสบายหน่อย ก็เป็นของ H&M น่าจะใส่คู่กับกางเกงขาสั้นตัวนี้มั้ง ตัวนี้กางเกงขาสั้นก็น่าจะใส่ได้อยู่ ก็ใส่นอนเพราะนอนกับเพื่อนสาวสองคนไม่น่าจะต้องกลัวอะไรเห็นไส้เห็นพุงกันมาหมดแล้วไง ต่อไปวันที่ ไม่สิเขาเรียกว่าวันแรกของการที่จะไป <coughs> ขอโทษ allergy วันแรกของการที่จะไป outdoor ข้างนอก adventure ที่ New York ชุดแรกน่าจะเป็นชุดไรเดีย เพราะว่าไปถึงวันพฤหัส เผื่อวันศุกร์ตอนเย็นจะได้ไป แลดต่อ ก็น่าจะเป็นชุดเวส นี่ไม่ได้คิดเลยนะว่าจะใส่ชุดอะไรเพราะว่ากลับมาทำพร้อมเลยดีกว่า คิดว่าอย่างเดียวคือชุดขึ้นเครื่องโอเค ไม่ตอแหล ชุดนี้เป็นไงอ่ะ อันนี้ ของซาร่า น่ารักดีปะ น่าจะใส่คู่กับ เป็นคนตัวไม่สูงก็กางเกงตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น กางเกงของพาด้า match เพื่อนเพื่อนว้าว อุ๊บเพื่อนเพื่อนว่าไง match ไหม ก็น่าจะ match อยู่เนอะใส่คู่กับรองเท้า คิดว่าเป็นรองเท้าอะไรดีวะ Converse โอเคเนาะ หรือว่าจะเป็นตัว แป๊บหนึ่ง เพื่อนคิดว่าหรือว่าจะเป็นตัว Dr. Martens คู่นี้มันจะดีกว่าไหมอ่ะ ทำไมคิวยกมากเลยช่างมัน น่าจะโอเคแหละ อ้าวเซตที่เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ คู่อื่นไปเนี่ย อาจจะโดนเหยียบตีนได้ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาเป็นคู่นี้เป็น Dr. Martens ตัวนี้ น่าจะ match กับตัวนี้แล้วใส่ได้ทั้งวันด้วย หรือว่าอาจจะเอา Converse ไปคู่หนึ่งเพราะตอนเดินกลางวันเนี่ย มันจะได้เบากลางคืนค่อยๆใส่คู่นี้ ชุดเดียวเลย ชุดเที่ยวกับชุด adventure ที่นู่น ไป วันที่2จบไปแล้วนะ เพราะว่าวันแรกก็คือเป็นวันลงเครื่อง วันที่3อากาศมันเท่าไหร่วะ ขอดูก่อน อากาศที่ New York Saturday 26 องศาเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ ไม่โฟกัส น่าจะประมาณ26 องศา ก็คิดว่า น่าจะร้อนระดับหนึ่ง คิดว่าใส่ชุดอะไรดีปะ ระหว่างตัวนี้กับ ตัวนี้ มันก็จะออกแนว cool ๆที่ New York แล้วก็มัน โอ้ fuck so hurt kiss myself ก็คิดว่า ใส่กับกางเกง น่าจะเป็นกางเกงตัวเดิม ไอ้ตัวกางเกงขายาว เพราะว่า มันสบายมากเลยอ่ะ ตัวนี้ คิดว่าตัวไหนดี จริงๆก็เป็นเรื่องของเรา เขา <laughs> เรียกว่า ช่างมันเถอะคิดว่าตัวไหนดีวะ น่าจะตัวนี้เนาะ เพราะตัวนี้เหมือนว่ายังไม่ค่อยได้เคยใส่ลงโซเชียล แต่ตัวนี้เคยใส่แล้วประมาณ2 ครั้งมั้ง หรือว่าตัวนี้ก็ยังไม่เคย ตัวนี้ก็จะเก๋ๆ มันก็จะได้ เข้ากับสีกางเกงพอดี หรือว่าสีเขียวดีวะ แต่ชอบสีเขียวอ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ final ละ ชุดที่3 วันที่3ก็จะเป็นตัวนี้ กับเป็นตัวนี้ แล้วก็รองเท้าจะเป็น คู่ไหนดีอะ หรือว่าจะเป็นตัว รองเท้าน่าจะเป็น รองเท้าสีขาวดีไหมอะ อันนี้รองเท้าสีขาวก็จะเป็นของ Hermes เรียบๆสวยปะ เรียบๆไม่มีอะไรมาก ก็น่าจะดี แล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาวข้างใน เปิดมา คู่นี้แหละ เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงว่าเซตแต่ละวันเป็นยังไง ต่อไปวันที่4วันที่4 ชุดไหนดีวะ เฮ้ยกลางคืนบางทีอ่ะกลางคืนเนี่ยเวลาไปเที่ยวอาจจะเอาต้องเอาแจ็คเก็ตไปตัวหนึ่ง น่าจะเป็นตัวนี้ เพราะว่าอุณหภูมิน่าจะมา 16-17 กลางคืน อันนี้ก็จะเป็นตัว Saint Laurent ไม่ใช่ตัว teddy นะ เป็นตัวแจ็คเก็ต bomber jacket อันนี้ก็จะน่าจะโอเคเข้ากับตัว อันนั้น เขาบอกว่า ดูกัน ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไป ก็น่ารักดี เพราะว่าตัว Bomber Jacket เนี่ย มันจะ เขาเรียกจริงๆงั้นเขาต้องเรียกเป็น Tanker Jacket นะ เพราะว่ามันจะสั้นๆ สไตล์ของ Hydradic ก็น่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้สำหรับตอนกลางคืน ได้แล้ว เมื่อกี้วันที่อะไหรนะ วันที่4โอเค เพื่อนๆคิดว่าชุดนี้เป็นไงอ่ะ ใส่กับอะไรวะ ขายาวไปแล้ว เราขาสั้น กับขาสั้นตัวนี้ ถือว่าโอเคไหม ข้างหลังชอบอันนี้มาก ตัวนี้ก็ยังไม่เคยใส่ซื้อมา ยังไม่เคยใส่ของซาร่า แต่กางเกงนี่เป็นของ H&M ให้ใส่กับ รองเท้า แบบ ให้กืนเอารองเท้าคู่ไหนดี แป๊บหนึ่ง โอเค เจอละ เย้ ก็จะเป็นรองเท้าของตัว Nike มันจะได้แมทช์กับตัวข้างหลังพอดี แล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาว คู่นี้ มันจะได้แมทช์ คิดว่าน่าจะน่ารักแหละ <laughs> คิดเองเอง ได้ละ วันที่4 วันที่5 วันกลับ มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำไมรู้สึกไปน้อยจังวันนี้ วันกลับน่าจะใส่ ตัวนั้นกลับหรือว่าจะเป็นตัวนี้ ดี ตัวนี้ตอนกลับขึ้นเครื่องก็น่าจะโอเค ก็ใส่กับตัว กางเกงวอร์มแล้วก็คู่นี้ ตัว Dior หรือว่าจะเป็น ตัว Bottega ดีวะ เนี่ยตัวนี้แหละเนอะเพราะว่ามันจะได้ match กัน เรียบร้อย5วัน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่า ว่างจริงๆก็มาดูว่า outfit วันที่จะใส่เป็น New York trip เนี่ยเราจะใส่อะไรไปบ้าง ก็ไม่มีอะไรขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับถ้ายังไงทริป New York เนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ notification ไว้ด้วยเพราะว่าทริป New York เนี่ยจะมา run เรื่อยๆเพราะว่าคิดว่าคงจะไปตัดต่อที่โรงแรมด้วยทีเดียว ช่วงนี้อาจจะทำคลิปบ่อยหน่อยเพราะว่า ว่างมากๆยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์ครับบาย